มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน เข้าสู่วันพฤหัสแล้วนะคะเรานะคะยังอยู่กับโรงเรียนที่กล้าหาญมารับคำท้าของเรา
ครับ
โรงเรียนเดิมนั่นก็คือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย มาเลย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 วันนี้นอกจากจะมีน้องๆนะคะ30 คนจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยแล้ว
ครับ
เรายังมีน้องๆที่มีส่วนร่วมกับเราด้วย
ส่งจดหมายมานะครับ
นี่น่ารักมากค่ะ
น้องธนกฤษนะครับจากอำเภอ2จังหวัดแพร่
น้องปอนน้องปอนนะคะ
แนะนำหนังสือครับกระดาษแปลงกายนะครับตอนสัตว์โลกหรรษาเพราะว่าชอบพับกระดาษเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ
นี่พับมาให้ดูด้วยนะคะน่ารักมากๆกิจกรรมยามว่างนั่นเองนะคะก็น้องปอนก็จะเป็น1
แล้วก็เอาสิ่งพวกนี้ไปประดับบ้านได้ด้วยนะครับ ครับ
ใน 10ของผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเป็นหนังสือโจทย์ประจำสัปดาห์ของเรา
น้องปอนก็อย่าลืมส่งนะครับธนานัตมาแลกด้วยนะครับเป็นค่าหนังสือนะครับ
ฮะ ไม่ต้องค่ะพี่
เอาไม่มีนะฮะ
เราให้ค่ะเราให้ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันนะคะอ่ะเหลืออีก2
ให้ฟรีอ๋อ
วันต้องสะสมเพิ่มให้ได้มากที่สุดตกลงไหมคะ
ตกลงค่ะ
ดีครับ
ดีมากถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวเลยค่ะ
ตกลงกันแล้วข้อแรกพวกเราไปคัดเลือกคนกันเลย
วันนี้ท้าให้อ่านจะทำให้เรื่องอึกับฉี่เป็นเรื่องน่ารู้ดูสนุกเมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาในหนังสือจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบการทำงานของร่างกายเกี่ยวกับอึและฉี่ไม่ว่าจะเป็นปัญหายอดฮิตอย่างเรื่องการฉี่รดที่นอนที่ไม่ว่าใครก็ต้องเคยทำตอนเด็กๆ การกลั้นตดบ่อยๆจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งได้จริงหรือเปล่า มาร่วมค้นหาคำตอบสนุกๆไปพร้อมกับน้องๆโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยกันครับ นี่คือกำลังใจสำคัญของน้องๆที่มาเชียร์อย่างเต็มที่ครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นะคะ มูลสัตว์หลายชนิดค่ะสามารถใช้เป็นยารักษาโรคได้นะคะ ซึ่งแต่ละประเทศนั้นก็จะมีความเชื่อในเรื่องของการใช้มูลสัตว์ในการรักษาโรคเนี่ยแตกต่างกันออกไป ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
คนเขาเป็นไข้มากไข้สูงเขาก็จะกินมูลแมวค่ะ
โอ้กินสดเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่แน่
เราไม่รู้กระบวนการปรุงนะครับ
เวลาปวดฟันก็จะ กินมูลวัว
กินเลยฮะ
อุด
เอามูลเนี่ยไปอุดน่าจะเป็นต่างประเทศนะประเทศเรานี่ยังไม่ได้ยินข่าวเลยนะฮะว่าใช้มูลมาอุดฟันนะครับ
แต่ที่กินนี่ไม่รู้สรรพคุณที่แท้จริงนะคะ
กินอะไรครับ
กินอึพวกสัตว์เนี่ยค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้สรรพคุณที่แท้จริง
แล้วที่แท้จริงเป็นไงหนูไม่รู้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ๋อไม่มีใครทราบว่าไงจ๊ะคุกกี้
อังกฤษใช้มูลวัวมารักษา
เหรอเป็นวัวอังกฤษเหรอวัวอังกฤษพูดไทยได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อต้องพูดอังกฤษ
พูดไม่ได้เขาร้องแต่มอมอค่ะ
มอะไรมหนึ่งมสอง
มอค่ะเสียงร้องของวัวค่ะ
เอาละครับน้องๆพูดถึงมูลสัตว์ครับคำถามเป็นอย่างไรฟังจากพี่ทรายเลยครับ
คำถามค่ะ มูลของสัตว์ชนิดใดที่ประเทศเกาหลีใต้นำมาใช้รักษาโรคมะเร็งกอไก่หนอนไหมขอไข่แมวค่ะ
น้องๆรู้จักมูลสัตว์หลากหลายแต่จะรู้คำตอบข้อนี้หรือเปล่าว่าเป็นมูลของสัตว์อะไร
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
มาลงมาลงมาลงมาเลย
น้องๆวิ่งลงกอไก่ครับ30 คนเลยครับ
เลือกออกมาแล้วนะคะยังไงเนี่ย
ในอึของหนอนไหมค่ะจะมีสารจับเซลล์มะเร็งแล้วก็ สารนั้นเขาเรียกว่าพอลีไอค่ะเขาก็เลยนำมารักษาค่ะ
แล้วในแมวไม่ได้เหรอ
แมวเอาไว้รักษาคนที่มีไข้สูงค่ะ
เหรอ
โอ้ยเป็นไข้แมวขออึกินหน่อยเหรอ
กินอึแมว
ต้องให้ปลาแมวแมวถึงจะอึออกมาให้
อ๋อต้องให้ปลาก่อนด้วยถึงจะอึอีก
โอ้โหติดสินบนน่าดู
เพราะว่า ในมูลแมวเนี่ยไม่ใช่มีสารที่จับยึดเซลล์มะเร็งนะคะ
สารนั้นชื่อเรียกว่าอะไรนะ
พอลีไอค่ะมันไม่มีสารพอลีไออยู่ใน
ต้องกินเยอะไหมต้องกินเยอะไหมกว่าจะรักษาได้
ก็น่าจะกินพอประมาณ
กี่ช้อนนะครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
หลังอาหารหรือก่อนอาหาร
ลึกซึ้ง
ก็พี่อยากรู้อ่ะ
ลึกซึ้งทางเภสัชมากเลยนะฮะมะเร็งอะไรที่รักษารู้ไหม
มะเร็งทั่วไปค่ะ
มะเร็งทั่วไปอะไร
ตรงไหนก็ได้นะอ่ะตอบแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นเสียงเดียวกัน30คนเลือกข้อกอไก่คราวนี้ถึงเวลาฟังเฉลยค่ะ
มาลุ้นกันครับว่ากอไก่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า
ข้อกอไก่นั่นเอง หนอนไหม
เพราะในอึของหนอนไหมมีส่วนประกอบของพอลีไอซ์ที่ช่วยจับยึดเซลล์มะเร็งได้ ดังนั้นประเทศเกาหลีใต้จึงนำอึของหนอนไหมมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งครับ
ผ่านเข้าไปเล่นนะคะในข้อต่อไปทั้งหมด30 คน
ยอดเยี่ยม
แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นนี่ยังไม่ได้ 10,000 เต็มๆเลยนะ
ครับมีการแบ่งตอบอย่างเดียวเลยครับ
มีการแบ่งตอบอย่างเดียวนะคะแต่ว่าผ่านเข้าไปเยอะๆอย่างนี้ก็ดีไปอย่างสำหรับเพื่อนๆที่เราเล่นเพื่อให้เขานะคะเพราะว่าจำนวนปริมาณหนังสือที่เพื่อนๆได้รับก็เยอะไปด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาครับพวกเราข้อนี้ไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่2คำถามอ่านสดของเรานะคะมีบทความมาให้น้องๆได้อ่านกันนะคะถ้าพร้อมแล้วไปอ่านก่อนค่ะ
เมื่อมาถึงหอพักสองสาวก็พบว่ามีชายสูงวัยคนหนึ่งนั่งรออยู่
เขาอะไรครับ
เขาใส่กางเกงขาก๊วยสวมเสื้อกุยเฮง
นั่งอะไรครับ
นั่งสูบบุหรี่ท่าทางเครียดหนัก
ทำอะไรอยู่
ทำตาเขียวใส
แล้ว
พร้อมกับยื่นส่งบิลค่าเช่าให้
และ
พูดขึ้นว่าเมื่อคืนไปเที่ยวไหนมานั่งรอทั้งคืนห่วงแทบแย่รู้ไหม แล้วค่าเช่าทำไมไม่จ่ายเขา
ทำไมอ่ะไม่มีตังค์อะเนาะ
อ่านกันไปแล้วนะคะถึงเวลาท้าให้คิดแล้วค่ะ
น้องฟางว่าไงคะ
หนูว่ามีผู้ชายสูงวัยคนนั้นเขาคงจะเครียดเพราะว่าเมียไม่ยอมจ่ายค่าหอค่ะ
ผู้หญิงที่เข้ามาเหรอคนนั้นคือ
หนูว่าเขาเป็นเพื่อนกันมากกว่า
อ๋อเป็นเพื่อนกันแต่กี้หนูบอกว่าเมีย
เฮ้หนูพูดผิด
อ๋อ
เขาน่าจะถามว่าเมื่อมาถึงหอพักสองสาวก็พบว่ามีชายสูงวัยคนหนึ่งนั่งรออยู่เขาใส่กางเกงอะไร
นี่ไงเขาบอกแล้วกางเกงขาก๊วย
ก็ค่ะคำตอบอย่างนั้น
ตามคำเลยรู้จักขาก๊วยไหมล่ะ
เอ๊ะน้องเป็นอย่างนี้
อ๋อขาลัดแบบนี้เขาเรียกว่าขาก๊วย
เดาเอาค่ะ
เดาเอานะคะ
เสื้อกุนเฮงคือเสื้อที่มันขาดขาดเพราะว่าความหมาย มันบอกอยู่แล้วว่าทำไมไม่จ่ายเงินเพราะเขาไม่มีเงินแล้วเขาไม่มี เงินซื้อเสื้อผ้าเขาเลยก็ต้องใส่เสื้อผ้าขาดขาด
รู้จักเสื้อกุยเฮงเหรอ
ไม่กางเกงก๊วยหนูรู้เพราะว่าพ่อหนูใส่นอน
อ๋อพ่อหนูใส่นอนพ่อไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่า
ไม่ใช่ บ้านหนูไม่ได้เช่านะ
อ๋อหนู
อาจจะเป็นผู้หญิงคนนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นคือแฟนกับผู้ชายที่สูงคนนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วก็นั่งรอแล้วก็พอผู้หญิงกลับมาบ้านก็ถามว่าไปไหนมาแล้วทำไมค่าเช่าไม่จ่าย อาจจะทะเลาะกัน เพราะว่าอาจจะเป็นหน้าที่ของผู้หญิงแต่ผู้หญิงไม่
เราไม่ยอมจ่ายอะค่ะต้องให้
เป็นหน้าที่ผู้หญิงในการจ่ายค่าเช่าแล้วผู้ชายมีหน้าที่อะไรครับพักอาศัยเหรอ
ผู้ชายอาจจะมีหน้าที่ทำครัวหรือทำความสะอาดบ้าน
อ๋อทำความสะอาดห้องไปผู้หญิงจ่ายค่าเช่า
แต่ผู้ชายคนนั้นไม่น่าจะเป็นแฟนเขาได้เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นชายสูงวัยสองสาวกับสูงวัยมันจะเข้ากันไม่ได้มันอาจจะเป็นพ่อหรือเป็นใครก็ได้
เขาอาจจะชอบผู้หญิงอายุน้อยกว่า
ในละครก็มี
เยอะนะใช่ป่ะ
ใช่
แหม่ตีความกันหลากหลายคำถามเกี่ยวข้องอย่างไรฟังจากพี่ทรายจ้า
น้องๆวัฒนาวิทยาลัยนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะแต่คำถามมีอยู่แค่นี้เองว่าผู้ชายในบทความนี้เขาเป็นใครกันแน่ระหว่างข้อไก่เป็นพ่อหรือว่าข้อขอไข่เป็นเจ้าของหอพักคะ
ข้อนี้น้องๆส่วนใหญ่น่าเครียดครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับเลือกตอบข้อไหน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
เขาเป็นใครพ่อหรือเจ้าของหอพัก
เริ่มคิดแตกแยกและนอกกรอบ
ข้อนี้น้องๆเลือกตอบทั้งกอไก่และขอไข่แต่ส่วนใหญ่มาทางขอไข่ครับ
14 ต่อ 16 อีกแล้วคุยกับ B1 แล้วกันพี่เรียกเป็น B1 อะ
เพราะว่าเขาถามว่าทำไมไม่จ่ายเงินเขาเพราะถ้าเกิดเป็นเจ้าของหอพักแล้วเขาจะไปถามทำไมล่ะคะ
นั่นเห็นไหม
เป็นหุ้นส่วนมาทวงถึงห้อง
อาจจะเป็นเพื่อน
ถ้าเกิดเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยต้องไปที่หอพักแล้วรอให้เขากลับมาพอเขากลับมาก็จะมาทวง
เขามีกุญแจเจ้าของไขเข้ามารอเลย
ไขเลย
ก็คือหนูคิดว่าน่าจะเป็นพ่อเพราะว่าเขายื่นบิลใบเสร็จที่จ่ายไว้ให้ดูค่ะ
น้องตีความว่าเขายื่นใบเสร็จในเรื่อง โอ้โห
คือคุณพ่อเนี่ยออกเงินสำรองจ่ายให้แล้วรับใบเสร็จมา
อ๋อทวงเงินลูก
ไม่จ่ายเงินเขาเอาตังค์คืนพ่อนี่มีการตีความเกิดขึ้น
สุดๆอ่ะ
เจ้าของหอพักเขาจะไม่มาทวงเขาอาจจะแบบว่าหงุดหงิดแล้วเขาก็เลยจะแบบไม่ให้เช่าเขาก็ปิดเอาของออกให้หมดอะค่ะ
โหนี่มีมาตรการดีมาก
โอ้โหโหดเลยเนาะ
อ่ะโอเคมาฝั่งนี้มั่ง
หนูว่าเข้าหอพักมากกว่าเพราะว่าเราจะไปจ่ายเงินให้พ่อทำไมอ่ะ
อ้าว เป็นความขัดแย้งที่อยู่รวมในข้อเดียวกันได้
เขาอาจจะกตัญญูก็ได้
พ่อเป็นคนเช่าแต่ว่าเจ้าของหอพักเนี่ยต้องจ่ายเงินเขาเมื่อเช่าเสร็จแล้วบางทีอาจจะเป็นเดือนละ50อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
50 บาท
เขามาทวงถึงในห้องเลยเหรอเขาเข้ามาไงอะครับ
ไม่เขาอาจจะไม่ได้ทวงถึงในห้องแต่เขาอาจจะนั่งโซฟาด้านนอกห้องรับแขกแล้วผู้หญิงสองคนนั้นเขาก็เข้ามาแต่หนูคิดว่าเป็น เจ้าของหอพักมากกว่าเพราะว่าพ่อจะไปทวงเงินลูกได้ยังไง
เป็นพ่อที่ไม่ดี
หนูเคยโดนคุณพ่อทวงเงินหรือยัง ไม่เคย
พ่อจะต้องเสียสละให้ลูก
พ่อจะต้องเสียสละ อ่ะตอนนี้นะคะเราต้องลุ้นให้ข้อขอไข่เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ ถึงจะได้รับเงินสะสมนะคะ ไปเพิ่มในขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 5,000 บาทนะคะ พร้อมกับหนังสืออีก 16 เล่ม แต่ถ้าข้อขอไก่เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ รับหนังสือไป 14 เล่มนะคะ ให้กับโรงเรียนแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่โรงเรียนบ้านปางเกียด้วย ฟังคำเฉลยกันค่ะ
วันนี้น้องๆจะได้ขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 5,000 บาทหรือเปล่า มาลุ้นพร้อมๆกัน
ข้อกอไก่พ่อค่ะ รับหนังสือเพิ่มอีก 14 เล่ม เป็น 80 เล่มกับขุมทรัพย์หนังสือ 15,000 บาทเท่าเดิม
เราจะสังเกตได้จากเนื้อความในบทสนทนาที่บอกว่าฉันห่วงแทบแย่รู้ไหม แล้วค่าเช่าทำไมไม่จ่ายเขา ฉันตรงนี้เนี่ยก็คงไม่ได้หมายถึงเจ้าของห้องเช่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าชายคนนี้เป็นคนบอกเองว่าค่าเช่าทำไมไม่จ่ายเขา แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ฉันตรงนี้จึงหมายถึงข้อกอไก่ก็คือพ่อนั่นเองครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบ พร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไร ส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือ อึกับฉี่มอบให้ 10 รางวัลครับ
ปีใหม่นี้เชฟอ้วนมีข้อความดีๆ มามอบเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนครับ ปัญหาทำให้เราเข้มแข็ง เวลาทำให้คนเชี่ยวชาญ สถานการณ์ทำให้คนรู้จักแก้ไข การตัดสินใจทำให้รู้ถูกรู้ผิด ความคิดทำให้เราเลิศทางปัญญา ข้อความนี้มาจากหนังสือเล่มนี้คำบันดาลใจสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สุขใจตลอดทั้งชาติ เชฟอ้วนขอให้ ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สรุปวันนี้นะคะแหมน้องๆจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยเพิ่งจะพลาด
แม่พลาดไปนิดนึง
พลาดไป2คนแต่ว่าก็ยังได้หนังสือนะคะไปเพิ่มนะคะให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนบ้านปางเกียะเหมือนเดิมนะคะตอนนี้มาเป็น 80 เล่มแล้ว
เยอะแล้วครับ
โอ้โหพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช้ได้ครับ
เพื่อนๆต้องดีใจมากแน่ๆเลยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วพรุ่งนี้กลับมาติดตามวันสุดท้ายโอกาสสุดท้ายของน้องๆแล้วพลาดไม่ได้กับรายการท้าให้อ่านวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน